จ้า มาแล้วจ้า จ้า บุญทิ้ง บุญทิ้งจ้า ออกมาหาพ่อหน่อยเร็ว บุญทิ้ง ออกมาหาพ่อหน่อยเร็วหม่ำเร็วหม่ำออกมาเร็วออกมาเร็วอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน หาพ่อหน่อยเร็ว ไอ้ยะอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะไอ้พ่ออยู่นี่ <laughs> เห็นพ่อยังเห็นพ่อยังนี่พ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยลูกมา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 ไอ้ ไหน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  พ่อพาเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยมุมเดิมๆมันซ้ำจำเจนะครับ วันนี้พ่อไปตัดไม้มา <laughs> จะได้มีตังค์ซื้อนมไว้ให้เยอะๆพรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวพ่อจะมีของขวัญวันเกิดพ่อให้หนูตั้งหากนะ กับพี่ขนุนนะเดี๋ยวมีพิเศษมาให้นะจ๊ะ เดี๋ยวพ่อหามาให้นะจ๊ะ ระหว่างนี้นะครับ <laughs> มีบุคคลที่ <laughs> มาจากไหนไม่รู้ครับ ป้าบ๊อบ ป้าบ๊อบเป็นแกะ น้องเป็นแพะ ลูกเป็นแพะนะป้าบ๊อบมายังไงอะ <laughs> ป้าบ๊อบ ป้าบ๊อบมายังไงเนี่ย <laughs> เอาวะ ก็ป้อนนมกันอยู่ครับ ดอปเปอร์นะครับดอปเปอร์รูปหล่อครับ หนุ่มรูปหล่อที่สุดของแกะในฟาร์มนะครับเพราะมีแกะอยู่แค่หกตัว <laughs> มีป้าบ๊อบนี่แหละครับหล่อที่สุดแล้วฮะ <laughs> แสนรู้นะครับพี่บ๊อบก็แสนรู้ เรียกก็มาหานะครับแต่บุญทิ้งแสนรู้กว่านะครับพอบ๊อบมาหายใจใส่กล้องเนื้อหางหางหาง <laughs> อ่าระหว่างนี้ก็ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับมีหนุ่มรูปหล่อ <laughs> มายืนแย่งซีนน้องบุญทิ้งอยู่นะครับ <laughs> ไอ้ยโอ้หมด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 แป๊บหนึ่งนะครับ ก๊อกสองครับ <laughs> บรรจุแมกกาซีนเรียบร้อย <laughs> คิดถึงกันไหมเนี่ยคิดถึงกันไหม คิดถึงพ่อเปล่า ฮะทำไมพ่อคิดถึงหนูจังเลยอะ <laughs> ไปตัดไม้ก็คุยกับพี่ขนุนว่าเดี๋ยวเราจะต้องตัดตรงนี้ออกไปเยอะๆแล้วก็เราเอาไปขายแล้วก็จะได้ตังค์มาไว้ซื้อนมตุนไว้ให้น้อง ให้พอสำหรับเดือนครึ่งเลย จะได้มีนมแน่นๆนะจ๊ะ กินนมเยอะๆก็จะได้โตเยอะๆนะจ๊ะหลังจากนมก็จะต้องเป็นอาหารเสริมนะจ๊ะที่ต้องซื้อนะจ๊ะ ก็ฝากแม่ๆเข้าไปรับชมที่มารับชมก็ขอบคุณมากนะครับขอให้รับชมจนจบทุกคลิปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้พ่อกับน้องนะครับ เริ่มโตแล้วก็จะมีคอนเทนต์น่ารักน่ารักเพิ่มขึ้นมานะครับก็ คิดไม่ออกครับแต่ก็ว่ากันไปตามหน้างานฮะถ้าวันไหนน้องมีปฏิกิริยาที่ดีก็คือน้องไม่หงุดหงิดมากนะครับหุ้ยหางหางดูหางไปเพลินๆนะครับก็จะได้มีคอนเทนต์แปลกใหม่มาเรื่อยๆนะครับก็จะพยายามสรรหาคอนเทนต์มา ก็ยังไม่ได้พาน้องไปเที่ยวไหนนะครับเพราะว่าน้องต้องรอตรวจเลือดครับเดี๋ยวให้ครบสองเดือนพ่อก็จะตรวจเลือดให้น้อง <coughs> ตรวจเลือดให้น้องเสร็จแล้วก็ จะได้น้องจะได้มีประวัติครับ เวลาไปท่องเที่ยวที่ไหนก็จะได้ง่าย ไปโดนไปเจอดงเจอด่านก็จะไม่มีปัญหาครับ ก็จะลองเป็นเป็นโมเดลดูนะครับ เผื่อจะทำเป็นน้องแพะออกเลี้ยงเหมือนกันกับอ่าพิทบูชิสุบอมปอมเออปอม <coughs> จะได้เปลี่ยนแปลงพัฒนาการออกไปในการเลี้ยงนะครับ ดีกว่าขายเนื้อขายตัวทั่วไปนะครับ ก็มีโปรเจกต์ไว้อยู่ครับ แต่ก็แค่คิดอยู่นะครับ ยังไม่ได้เริ่มลงมือทำก็คือจะลองเลี้ยงน้องดูก่อน ว่าเลี้ยงน้องไปแล้วเป็นยังไง ก็คือพ่อก็จะมีโปรเจกต์ว่า ขายตัวเล็กออกไป รับซื้อตัวใหญ่กลับคืนเผื่อแม่แม่เบื่อ ก็คือรับซื้อกลับคืนมาไม่ได้เอาไปเชือดไปอะไรนะครับพ่อก็จะเอากลับมาทำแม่พันธุ์ต่อที่ฟาร์ม แล้วก็แม่แม่ก็จะได้ลูกแพะกลับไปเลี้ยงใหม่อะไรประมาณนี้นะฮะก็ก็คิดคิดไว้อยู่นะครับ ก็จะลองทำดูนะครับ มันแหวกแนวกว่าคนอื่นเขาทำแล้วฮะมันมันเป็นอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นแน่นอนอยู่แล้ว แต่ก็อยากทำฮะ อยากทำเพราะว่าจะได้น้องๆจะได้มีชีวิตที่ยืนยาวไปอีกครับ ไม่ยอมให้เช็ดปากเลย <laughs> เดี๋ยวมืดๆพ่อก็จะแอบมาป้อนนมอีกครั้งหนึ่งก่อนนอนฮะ เป็นสไตล์การป้อนนมแบบนนท์ศิลาฟาร์มฮะ ไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน <laughs> ครับความน่ารักก็จะมีประมาณนี้แหละครับ ในระหว่างนี้พวกพี่ๆก็ก็อยู่ข้างนอกนะครับ พี่เลี้ยงเขาก็ทำความสะอาดคอกเอาปุ๋ยไปใส่ต้นมงต้นไม้ครับ เลิกงานตอนเย็นแล้วก็มีงานเล็กๆน้อยๆให้ทำก็ตามกันต่อในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับพ่อๆด้วยนะครับ พี่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ